สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วและเช่นเคยมีวัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะ เป็นฟักเขียวปลอดสารพิษป้าเก็บมาฝากค่ะ ลูกใหญ่ๆโตๆสดๆกันเลยทีเดียว และวัตถุดิบที่สำคัญอีกอย่างวันนี้ นี่คือสันในหมูนะคะ พี่จะมาทำเมนูสันในหมูตุ๋นยาจีนใส่ฟักเขียวนะคะ วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้อีกอย่างคือเครื่องยาจีนพี่น้องสามารถหาตามท้องตลาดทั่วไปหรือร้านขายเครื่องยาจีนได้เลยนะคะ และก็ที่สำคัญวันนี้มีเคล็ดลับประจำบ้านที่เมื่อทำเมนูนี้พี่จะต้องใส่เจ้าสิ่งนี้ด้วยค่ะ ก็คือนี่ค่ะ ขิงบุพอแหลกนะคะ ให้พี่น้องใส่ลงไปด้วยทำให้เมนูนี้หอมจ้า และที่สำคัญอย่าลืมเลือกยาจีนที่ใหม่สดสะอาดนะคะ จะได้ไม่เป็นเชื้อราค่ะ วัตถุดิบถัดมาคือหอมเทียม บุพอแหลกพอนะคะ ซีอิ๊วขาวจ้า พริกไทยผงนะคะ จะตำเองหรือซื้อแบบขวดมาใช้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เกลือชูรสคนอนะคะ ในที่นี้พี่ใช้หนึ่งก้อน ไปค่ะ เรามาลงมือปอกฟักเขียวหรือขี้พร้ากันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อเราทำการปอกขี้พร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเอาเมล็ดเขาออกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟักเขียวที่ยังอ่อนมากก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรจ้า ต่อจากนั้นเมื่อเราเอาเมล็ดออกเป็นบางส่วนแล้วนะคะ เราก็จะทำการหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ขนาดตามใจชอบได้เลยนะคะ จัดการตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันลงไปจ้า น้ำมันร้อนเรียบร้อยแล้วให้นำหอมเทียมที่บุพอแหลกลงไปผัดให้หอมเลยจ้า ถัดมาเราก็จัดการนำเครื่องยาจีนของเราลงไปผัดเลยนะคะ การผัดเครื่องยาจีนก่อนที่เราจะทำการตุ๋นจะช่วยทำให้เครื่องยาจีนของเราหอมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะขิงที่เราตำเติมลงไปในเมนูนี้ จะชูกลิ่นชูรสให้เมนูนี้อร่อยมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆลองนำเคล็ดลับนี้ไปทำตามดูนะคะ เครื่องยาจีนของเราสุกหอมได้ที่แล้วเราก็จัดการใส่สันในหมูลงไปเลยจ้า เราจะทำการผัดเนื้อสันในหมูให้เข้ากับเครื่องยาจีนของเราไปสักพักหนึ่งนะคะ พอหมูสุกได้ประมาณหนึ่งเราก็จัดการเติมน้ำลงไปได้เลยนะคะ เราจะเติมน้ำพอท่วมหมูพอค่ะ แล้วต่อจากนั้นเราก็จัดการปรุงรสได้เลยค่ะ เมื่อทำการปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ถึงขั้นตอนการตุ๋นเราก็ปิดฝาใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆเคี่ยวตุ๋นเขาไปโดยใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างนี้เราสามารถเปิดฝาและคนเขาได้เรื่อยๆค่ะ เพื่อทำการกลับด้านให้หมูได้โดนความร้อนได้อย่างทั่วถึงจ้า ต่อจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิมอีกนะคะ จนครบระยะเวลาที่เราต้องการค่ะ นี่ค่ะ พอหมูของเราสุกได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เราก็จัดการนำฟักลงไปใส่นะคะ และเราจะทำการตุ๋นต่อไปจนกว่าฟักของเราเปื่อยนิ่มได้ที่นะคะ จัดการปิดฝาไว้อีกรอบนะคะ เมื่อฟักเขียวของเราสุกได้ที่แล้ว เขาก็จะมีความใสขึ้นนี่ค่ะ แบบนี้ถือว่าเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตง่ายๆ ต่อจากนั้นก่อนยกลงก็ให้พี่น้องนำพริกไทยป่นนะคะ ลงไปใส่ได้เลยค่ะ เมนูนี้เสร็จแล้วขออนุญาตยกลงจากเตาไฟเลยนะคะ เอาถ้วยมาตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เมนูสุขภาพ สันในหมูตุ๋นยาจีนใส่ฟักเขียวของเรา ถือเป็นอีกเมนูแนะนำที่อยากให้เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงอร่อยไม่อร่อยยังไงติชมมาได้นะคะ ถ้านั้นวันนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปกับเมนูนี้ก่อนนะคะ วันหน้าจะพามาทำเมนูไหนกันอีก รบกวนฝากติดตาม ฝากรับชม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องนี้ให้พี่ด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ผ่านพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตวันนี้ สวัสดีค่ะ